สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้เราก็จะมาปอกแคนตาลูปนะคะ แคนตาลูป ที่เพื่อนๆลูกสาวซื้อมาเยี่ยมไข่กันนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็แกะเอาเม็ดออก เดี๋ยวเอาไปหยอดที่บ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็จะได้รู้ว่า เขาจะมีลูกหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาทำหมัน เมล็ดพันธุ์ทั้งหมดนะคะ ปลูกแล้วไม่สามารถที่จะมีลูกได้ ขยายพันธุ์ได้นะคะ คือต้นขึ้น แต่ ไม่มีผลนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะต้องไปล้างผึ่งลมให้แห้ง เมล็ดพันธุ์ถ้าเราเก็บเองอย่าตากแดดนะคะ จะทำให้เมล็ดพันธุ์ตกมัน แล้วก็ทำให้ ไม่ขึ้นนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวเราไปแกะเม็ด ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราก็จะ ขูดนะคะ ขูดให้ ซังห่อเม็ดทั้งหมดออกนะคะ แล้วเราก็จะปอก แช่เย็นไว้ให้ลูกสาวนะคะ ตอนนี้ลูกสาวของบ้านไร่วังพยอมก็ สุขภาพดีแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่เขา จะได้ไปลองงานนะคะ ลองงานใหม่ นอนป่วยมาซะเป็นเดือนเลย เหมือนไปเริ่มต้นใหม่เลย ไหวไม่ไหวเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาปอกเปลือก ปกติแล้วแม่แรงพยอมจะไม่ซื้อแคนตาลูปกินนะคะ เพราะว่าเขาจะใส่ ยาลงไปในสายน้ำหยดนะคะ ทุกอย่างนะคะ ทั้งปุ๋ยหวาน ทั้งปุ๋ยบำรุงยอด บำรุงใบ บำรุงต้น บำรุงลูกนะคะ ทำให้ พูดง่ายคือสารเคมีจะเยอะ กว่าผลไม้ชนิดอื่นนะคะ บาลังพยอมก็จะไม่ซื้อกิน ในครอบครัวของบาลังพยอมก็ไม่มีใครชอบซื้อกินกันนะคะสำหรับแคนตาลูป ถ้าไม่ได้ปลูกเอง อันนี้บาลังพยอมพูดได้เต็มปากเลยนะคะ เพราะว่า คนงานของบาลังพยอม เป็นคนไปรับจ้างฉีดพ่นยา สารเคมีในไร่แคนตาลูปนะคะ น้อยน้อยเจ้าบ้ามากๆที่จะไม่ใช้สารเคมี เพราะเขาจะต้องให้ได้ระยะกำหนดเวลา ในการที่จะ เร่ง ให้ทันภายใน สี่สิบห้า วันเราจะได้ตัดลูกนะคะ นี่ค่ะ แต่เนื้อเขาก็หวานกรอบดีนะคะ ถ้าคิด แต่บ้านไร่วังพยอมนี้เป็นคนที่ โดนสารพิษสารเคมีอะไรไม่ได้เลยนะคะ จะเกิดปฏิกิริยาต่อร่างกายทันที เมื่อวานนี้ก็ มีเพื่อนของบ้านไร่วังพยของลูกสาวนะคะ ซื้อถั่วฝักยาวมาให้ตำส้มตำกินกัน โอ้โห ปวดท้อง คือขนาดล้างแล้วนะคะ ล้างทั้งน้ำเกลือ ล้างทั้งสารส้มก็ยังไม่หายนะคะ กินไปปวดท้องกันเป็นแถวเลย แค่พักเดียวถ่ายกันไม่หยุดเลยนะคะ ก็เลยบอกว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อกินนะ เรื่องถั่วฝักยาว เพราะว่ามีอันตรายเยอะ น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ สีหน้าชวนเชิญกินมากๆเลยนะคะ นี่คือแคนตาลูปนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ